เสียงระเบิดที่ได้ยิน คือปืนใหญ่ BM 21 ที่กำลังถล่มใส่แนวหน้าของเราอย่างหนักครับ
ทุกหน่วยบุกทะลวงไปที่คลองแผง ห้ามหยุดเด็ดขาด ต้องยึดพื้นที่คืนมาให้ได้
ผมอยู่ที่บ้านหนองยาแก้วจุดวิกฤตที่สุด ทหารไทยกำลังตีฝ่าวงล้อมเข้าไปครับ ด้านหลังคือเนิน 350 ฐานที่มั่นข้าศึกเพิ่งถูกปืนใหญ่ของเราทำลายจนราบคาบ
ข้าศึกกำลังถอยร่น เราต้องรีบสถาปนาที่มั่นให้แข็งแกร่งที่สุดภายในคืนนี้
เคยจะได้ชัยชนะ แต่ความสูญเสียนั้นมหาศาล นี่คือความโหดร้ายของสงครามครับ
นี่คือบันไดพันขั้นสู่ปราสาทคณา จุดยุทธศาสตร์ที่ทหารไทยเพิ่งยึดคืนสำเร็จ
วางแนวลวดหนามให้ทั่วทิศทาง ป้องกันไม่ให้ข้าศึกใช้ทางขึ้นนี้ตีโต้กลับมาได้
จุดนี้มองเห็นข้าศึกได้ชัดเจน ถือเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์มากครับ
กองทัพยิงสนับสนุนหนัก เปิดทางให้หน่วยภาคพื้นดิน รุกคืบกระชับพื้นที่ต่อเนื่อง ข้าศึกเสริมกำลังพลอย่างหนัก เราต้องเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีโต้กลับทันที
ชาวบ้านกำลังลำบากแสนสาหัส พยายามอพยพข้ามกลับฝั่งไทยอย่างเร่งด่วนครับ
รัฐบาลเร่งเจรจาเพื่อให้มั่นใจว่าคนไทยทุกคนจะได้รับการอพยพกลับบ้านอย่างปลอดภัย นานาชาติเรียกร้องให้เจรจาหยุดยิง แต่สถานการณ์ในพื้นที่จริงยังคงตึงเครียดมาก
เราไม่ต้องการทำสงคราม แต่เราจำเป็นต้องปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิตของเรา
คืนนี้อันตรายที่สุด เราต้องเฝ้าระวังความเคลื่อนไหว ผ่านกล้องตรวจจับความร้อน
ข้าศึกอาจมองเห็นเราจากมุมมืด แต่เรากลับมองไม่เห็นพวกเขาเลย สถานการณ์ล่อแหลมมาก
การปะทะเริ่มขึ้นแล้ว ข้าศึกพยายามบุกชิงเนิน 350 คืน อาศัยความมืดเข้าจู่โจม
ปืนใหญ่ยิงสกัดพิกัด 4-2 ทันที ยิงต่อเนื่อง อย่าให้พวกมันเข้าใกล้แนวรั้วเด็ดขาด
ทหารไทยตอบโต้อย่างหนักหน่วง ทุกตารางนิ้วถูกป้องกันไว้อย่างเหนียวแน่นที่สุด
เช้าวันใหม่ที่เนิน 350 ความพยายามตีโต้กลับของข้าศึกล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับ
ตรวจเช็คหมายเลขซีเรียลอาวุธทันที เราต้องสืบให้รู้ว่า พวกมันได้อาวุธมาจากไหน
ภารกิจ3แพทย์ดำเนินไปอย่างราบรื่น พร้อมตรึงกำลังรักษาความสงบในพื้นที่เข้มงวด กองทัพไทยยืนยันจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวจนกว่าความมั่นคงจะกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ ท่ามกลางเสียงปืนที่ยังดังบางจุด การต่อสู้บนเวทีการทูตก็ดุเดือดเข้มข้นไม่แพ้กัน การแทรกแซงของมหาอำนาจครั้งนี้ มีความหมายมากกว่าแค่การเรียกร้องให้หยุดยิงครับ เกาหลีใต้เตรียมส่งผู้สังเกตการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
ระวัง นี่คือทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ มันจงใจวางดักรอบหมู่บ้านหวังผลสังหารชาวบ้าน
ไทยเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง
ไม่ต้องห่วงครับพ่อ ทหารจะดูแลพื้นที่เอง กลับเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ
ขอบคุณทหารกล้าทุกคนมากครับ ที่ช่วยปกป้องพวกเราให้รอดชีวิตกลับมาได้
เรากำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เป้าหมายภารกิจกระชับพื้นที่ยังดำเนินไปอย่างเข้มข้น
พวกมันยังถอยไปไม่ไกล ทุกหน่วยห้ามประมาทเด็ดขาดเตรียมพร้อมปะทะตลอดเวลา
เมื่อคืนหน่วยสั่นกำลังบำรุงถูกลอบโจมตีคืนนี้ทหารไทยจึงต้องตื่นตัวเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เรียกทุกสถานี เข้าที่รวมพลทันทีปฏิบัติตามแผนป้องกันภัยขั้นสูงสุดเดี๋ยวนี้
พวกเขาเปิดฉากยิงถล่มแล้ว ผมต้องหมอบลงต่ำที่สุด เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากครับ
ยิงคุ้มกันเดี๋ยวนี้ ทีมกู้ภัยรีบพาพลเรือนไปที่จุดนัดพบเร็วเข้า
ผมอยู่บนรถหุ้มเกราะทหารกำลังเร่งอพยพชาวบ้านฝ่าดงกระสุนออกมาอย่างทุลักทุเล
ปลอดภัยแล้วครับ หมอบลงต่ำไว้อย่าเพิ่งเงยหน้า เราจะพาคุณออกไปจากพื้นที่ปะทะ
ดูนั่นครับ ข้าศึกกำลังเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มเรากำลังจะถูกปิดล้อมจากทุกทิศทาง
ทุกหน่วยเตรียมตัว เข้าโจมตีพร้อมกันทันทีเมื่อไฟดับลง 3 2 1 บุก เดินหน้าต่อไป เร็วเข้า อย่าหยุดยึดพื้นที่เป้าหมายคืนมาให้ได้เดี๋ยวนี้
พื้นที่บ้านหนองจานกลับมาอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยอย่างสมบูรณ์แล้วในช่วงเช้านี้ครับ
ความสำเร็จนี้แลกมาด้วยความเสียสละของทหารกล้า และความสามัคคีของคนในชาติครับ
ฮัลโหลแม่ครับ ผมปลอดภัยแล้วนะครับผมรักแม่นะ แค่อยากโทรมาบอกให้แม่สบายใจ
แม่ก็รักลูกนะลูกพระคุ้มครองนะ รีบกลับมาหาแม่นะลูกแม่รอทานข้าวด้วยอยู่นะ
ผมชัยสิทธิ์รายงานสดจากชายแดนไทยกัมพูชาท่ามกลางสถานการณ์ที่เริ่มคลี่คลายครับ
เมื่อเสียงปืนสงบลง ความหวังก็กลับมา ชาวบ้านเริ่มออกมาซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วครับ
เราจะสร้างป้อมยามถาวรที่ท้ายหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านทุกคนนอนหลับได้อย่างอุ่นใจ
แนวป้องกันนี้สร้างจากบทเรียนราคาแพงตลอด 17 วัดที่ผ่านมา ไม่แค่คอนกรีตครับ
ความพร้อมรบคืออาวุธที่ดีที่สุดในการป้องปรามไม่ให้ใครกล้ารุกล้ำอธิปไตยของเรา เราจะฝึกฝนให้หนักยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้ใครหน้าไหน กล้าเข้ามาละเมิดอธิปไตยของเราเอง
ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ศักยภาพการประสานงานของกองทัพภาคที่ 1 และ 2 ได้อย่างยอดเยี่ยม กองทัพไทยยึดมั่นในสันติภาพ แต่ต้องเป็นสันติภาพที่มาพร้อมกับเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติ ไม่ว่าทางบก ทางน้ำหรืออากาศ กองทัพไทยพร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติ
การบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้มาได้
สำหรับชาวบ้าน ทหารไม่ใช่แค่ผู้ถือปืน แต่คือผู้พิทักษ์ความสงบสุขของพวกเขาอย่างแท้จริง
รัฐบาลเดินหน้าเจรจาการทูต แต่กองทัพจะยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังชายแดนอย่างใกล้ชิดที่สุด
เทคโนโลยีโดรนไร้คนขับ เปรียบเสมือนดวงตาที่คอยเฝ้าระวังพันให้กับกองกำลังชายแดนของเรา ทุกหยาดเหงื่อที่เสียสละไป ก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนอีกหลายล้านชีวิต ได้อยู่อย่างเป็นสุข
บททดสอบครั้งนี้พิสูจน์ว่า ไม่ว่าวิกฤตหนักหนาเพียงใด ความสามัคคีจะพาเราผ่านไปได้เสมอ ขอบคุณทหารทุกนายที่ทำหน้าที่อย่างสมเกียรติ พลเมืองไทยทุกคนภาคภูมิใจในตัวพวกคุณมากครับ
เบื้องหลังชัยชนะ คือมิตรภาพและความเสียสละ ที่เราได้เห็นประจักษ์ในทุกๆวันที่นี่ครับ
หน้าที่ของเราไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่ผืนแผ่นดินนี้ยังคงต้องการการคุ้มครองดูแลจากเรา
บทเรียนจากชายแดนย้ำเตือนคนแนวหลังให้ตระหนักถึงคุณค่าของเสรีภาพที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อ
ประเทศไทยจะยังคงเป็นบ้านที่ปลอดภัยสำหรับพี่น้องคนไทยทุกคนตลอดไปครับ
ผมชัยสิทธิ์ปิดการรายงานพิเศษ 18 นาทีรุกรบชายแดนไทย ขอบคุณและสวัสดีครับ